นี่มันเทรนขาขึ้นขาลงหรือ sideway กันแน่ ถ้าไม่อยากเดาสุ่มแบบนี้นะคะ แอนมีหนึ่งตัวเครื่องมือที่อยากที่จะมาแนะนำทุกคน นั่นก็คือเครื่องมือที่ชื่อว่า Market Structure ที่จะทำให้ทุกคนนะคะ สามารถดูโครงสร้างตลาดแบบละเอียดและง่ายๆ ภายในคลิปนี้เลยค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Annticha Channel นะคะ ช่องที่จะทำให้การเทรดของทุกคนเนี่ยเรียบง่ายและเบาสบายค่ะ วันนี้ค่ะแอนจะมาพูดถึง 1 ตัวเครื่องมือนะคะสำหรับใครที่เป็นสายเทรดแบบ SMC ก็น่าจะค่อนข้างที่จะใช้เรื่องนี้กันบ่อยนะคะ นั่นก็คือเครื่องมือที่ชื่อว่า Market Structure ที่จะสามารถบอกทุกคนได้เลยค่ะว่าเอ้ยกราฟตอนนี้สวิงไหนเป็นยังไง มี swing high swing low ตรงไหน และมันมีการเกิด BOS เกิด CHoCH ตรงไหนบ้าง ที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถดูได้แล้วว่าเอ้ยกราฟเนี่ยมีโอกาสที่จะเปลี่ยนเทรนนะ หรือกราฟมีโอกาสที่จะไปต่อของเทรนได้ง่ายมากยิ่งขึ้น ก็จะทำให้เรานะคะ ตัดสินใจได้ถูกทางว่าเอ้ยเราจะเข้า buy หรือเข้า sell ดีสำหรับใครที่ติดตั้งตัวของเครื่องมือตัวนี้เข้าไปแล้วนะคะ เข้ามาที่ Trading View และเข้าไปตรง Indicator และเข้าไปตรงที่คำว่า Invite Only หาคำว่า Market Structure ตรงนี้นะคะของ Algo Prime คลิกเข้าไปหนึ่งทีค่ะ และมันก็จะขึ้นที่หน้าจอให้เราแบบนี้เลยนะคะ องค์ประกอบของตัวเครื่องมือก็เนี่ยมีคำว่า High Low เขาก็จะ mark Swing High สูงสุดนะคะ หรือว่า Low กราฟที่วิ่งมาต่ำสุดเป็นสวิงต่ำสุดใน Time Frame นั้นๆ ให้กับเรา และก็จะเกิดตรงนี้ค่ะ CHOCH หรือย่อมาจากคำว่า CHoCH CHoCH เนี่ยย่อมาจากคำว่า change of character ก็คือมีโอกาสที่กราฟเนี่ยจะเปลี่ยนแนวโน้มได้ เดี๋ยวเราจะมาทำความรู้จักแนวโน้มตลาดกันด้วยว่าเอ้ยแนวโน้มตลาดมีอะไรบ้างสำหรับใครที่อาจจะเพิ่งเริ่มต้นเข้ามาศึกษาจะได้พอเข้าใจตัวของพื้นฐานตรงนี้มากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ และเส้นตรงนี้เส้นแนวนอนค่ะ แล้วเขียนคำว่า BOS หรือย่อมาจากคำว่า break of structure คือเอาง่ายๆเลยก็คือเป็นตัวของเส้นที่มีโอกาสที่จะเบรกแนวรับหรือเบรกแนวต้านไปได้นั่นเอง เดี๋ยวแอนจะมาลง detail ในเรื่องนี้ให้เบื้องต้นแล้วกันนะคะ เพื่อที่ทุกคนจะได้เข้าใจคำศัพท์ตรงนี้มากยิ่งขึ้นด้วย ก่อนอื่นค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทำความรู้จักตัวของเทรนด์หรือว่าแนวโน้มในตลาดกันก่อนว่าเฮ้ยแนวโน้มในตลาดมันมีอะไรบ้าง แนวโน้มในตลาดมีทั้งหมด 3 แนวโน้มด้วยกันนะคะ 1 เลย แนวโน้มขาขึ้น 2 sideway ค่ะ 3 ขาลง ก็คือ up trend down trend แล้วก็ sideway up trend เป็นแบบไหน โครงสร้างกราฟเป็นแบบไหนล่ะ แล้วทำไมเราถึง ต้องเรียกคำว่าโครงสร้างกราฟเพราะว่ามันวิ่งเป็นสวิงวิ่งเป็นรอบวิ่งเป็นโครงสร้างให้เราเห็นได้ค่อนข้างละเอียดและชัดเจนนะคะ ถ้าเราเป็นดูรอบเป็นสวิงเนาะสำหรับตัวของ uptrend หน้าตามันจะเป็นแบบนี้นี่นะคะ ก็คือ high มีการนี่ high ของกราฟมีการยกตัวสูงขึ้นแบบนี้ และ low ค่ะ มีการยกตัวสูงขึ้นแบบนี้ เราจะเรียกสถานะแบบนี้ว่าขาขึ้น กราฟขาขึ้นหรือ uptrend แล้วต่อมาก็จะเป็นในส่วนของเทรนที่เป็น sideway หรือว่าวิ่งออกข้างนะคะ ไม่ขึ้นไม่ลงวิ่งออกข้างไปเรื่อยๆ แบบนี้เราจะเรียกว่าสถานะของกราฟที่เป็น sideway นั่นเองนี่แบบนี้แบบนี้นี่กราฟวิ่งออกข้างเป็น sideway แบบนี้เลยนะคะ และอันสุดท้ายค่ะก็คือในส่วนของสถานะกราฟที่เป็น downtrend นั่นเองนี่นะคะ downtrend ก็คือ high เนี่ยมีการกดตัวต่ำลงแบบนี้ และ low ค่ะมีการกดตัวต่ำลงแบบนี้ เราจะเรียกสถานะตรงนี้ค่ะว่า downtrend นั่นเองนะคะ อันนี้คือโครงสร้างโดยปกติของกราฟตามสถานะหรือว่าตามเทรนด์เขาจะเป็นโครงสร้างแบบนี้ แต่เมื่อไหร่ค่ะที่กราฟเริ่มมีการจะเปลี่ยนโครงสร้าง เราจะมีคำศัพท์ที่เพิ่มเข้ามาค่ะ ก็คือคำว่า CHoCH และก็ BOS นะคะ ในสถานะตลาดที่เป็นเทรนด์ไม่ว่าจะเป็น up trend หรือ down trend เนี่ยกราฟเนี่ยมีโอกาสที่จะเปลี่ยนโครงสร้างอะจาก up trend อาจจะเป็น sideway หรืออาจจะเป็น down trend ได้ หรือจาก downtrend ก็อาจจะเป็น sideway และอาจจะเป็น uptrend ได้นั่นเองนะคะ ซึ่งถ้ากราฟมีโอกาสเปลี่ยนโครงสร้างเราจะมีคำศัพท์ที่เพิ่มเข้ามาเมื่อกี้อย่างที่แอนบอกไปก็คือ CHoCH และก็ BOS นั่นเองนะคะ โอเค uptrend high สูงขึ้น low สูงขึ้นแบบนี้นะคะ แต่เมื่อไหร่ค่ะที่สถานะหรือว่ากราฟเนี่ยที่มันเฮ้ย high สูงขึ้น low สูงขึ้นแบบนี้มีการเปลี่ยนแปลงไปก็คือ มีการเกิดแบบนี้ค่ะ มีการเกิด low ที่ต่ำลง แบบนี้ค่ะ เราจะเรียกว่า CHoCH แหละ กราฟเนี่ยเริ่มมีการ CHoCH หรือเริ่มมีการเริ่มเปลี่ยนอยากจะเปลี่ยนแนวโน้มแล้วเฮ้ยอาจ uptrend เนี่ยอาจจะเป็น sideway นะ หรืออาจจะเป็น downtrend เลยก็ได้นะคะ เราจะเรียกตรงนี้ค่ะว่าการเกิด CHoCH หรือ change of character ง่ายๆเลย มีการโครงสร้างเริ่มเปลี่ยนแล้ว low ไม่สูงขึ้นแล้วนะคะ เราจะเรียกตรงนี้ค่ะว่า CHoCH นั่นเอง แล้ว BOS ล่ะ BOS ล่ะนะคะ ก็คือเมื่อไหร่เนี่ยนะคะที่เขาทำ low ใหม่มันก็อาจจะดึงกลับ เมื่อดึงกลับไม่ทำ high ที่สูงขึ้น และมีการทำ low ที่ต่ำลงไปอีก แบบนี้ค่ะ เราจะเรียกตรงนี้ว่า BOS นะคะหรือว่า break of structure break แนวรับตรงนี้ได้แหละ มีการเบรกแนวรับตรงนี้ลงไปต่อได้แล้ว แบบนี้ค่ะ CHoCH คือมีโอกาสในการที่จะเปลี่ยนแนวโน้มหรือเปลี่ยนเทรนด์ 50% แต่เมื่อไหร่เนี่ยที่เกิด CHoCH ปุ๊บและเกิด BOS ตามมาด้วยเนี่ยนะคะมีโอกาสที่จะเปลี่ยนเทรนด์เนี่ยมากถึง 70% แล้วแบบนี้ค่ะก็คือมีโอกาสที่กราฟเนี่ยเขาอาจจะเปลี่ยนเป็น up trend เปลี่ยนเป็น down trend ได้แล้วนั่นเองเนี่ยค่ะเป็นการเจาะลึกโครงสร้างตลาดแบบละเอียดที่จะทำให้เราเนี่ยเขาเรียกว่าไม่โดนกราฟหลอกได้ง่ายๆเลยนะคะอันนี้โดยปกติเราต้องมาหา CHoCH มาหา BOS กันเองใช่ไหมคะแต่ในเครื่องมือของ Market Structure เนี่ยคือเขามี CHoCH มี BOS มีให้เราครบเลยเราสามารถดูตามเนี่ยแล้วเราสามารถที่จะเห็นโครงสร้างกราฟได้แบบละเอียดมากยิ่งขึ้นได้แน่นอนนะคะแล้วเดี๋ยวเรามาดูฝั่ง downtrend กันบ้าง ตรงนี้นะคะ โดยปกติ downtrend เนี่ยก็คือมีการ high กดต่ำลง low กดต่ำลงใช่ไหมแต่ว่าอันนี้ค่ะเมื่อไหร่เนี่ยที่กราฟเริ่มเปลี่ยนโครงสร้างมันจะเป็นหน้าตาแบบนี้ กราฟเริ่มเปลี่ยนโครงสร้าง นี่มันจะเป็นแบบนี้ละนะคะ เริ่มมีการทำ high ที่สูงขึ้นและ high ไม่ต่ำลงแล้วนะเนี่ยปกติ high ต่ำลง อันนี้ high เริ่มสูงขึ้นแล้วนะคะเนี่ย high เริ่มสูงขึ้นมาแบบนี้ค่ะ เราจะเรียกตรงนี้ว่าอะไร CHoCH ค่ะ ตรงนี้เราจะ CHoCH เลย เริ่มเปลี่ยนละโครงสร้าง CHoCH ทันทีนะคะ <laughs> โอเค CHoCH ปุ๊บนะคะ เมื่อไหร่ค่ะ เป็นการ confirm มากกว่า 70% แล้วว่า เอ้ยกราฟมีโอกาสไปต่อก็คือต้องเกิดมีการย่อลงมา ใช่ไหมย่อลงมาอาจจะไม่ทำ low ที่ต่ำกว่าเดิม แล้วก็มีการ break high ก่อนหน้าตรงนี้ได้เช่นเดียวกันนะคะ ตรงนี้เนี่ยเราจะเรียกว่า BOS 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 หรือว่า break of structure นะคะ break of structure ตรงนี้ เมื่อเราเห็นโครงสร้างกราฟได้ดีมากยิ่งขึ้นแบบนี้ค่ะ เมื่อไหร่ที่เริ่มเกิด CHoCH เราก็จะเริ่มระมัดระวังตัวแล้วว่า เฮ้ย กราฟมีโอกาสในการที่เขามีโอกาสจะเปลี่ยนเทรนด์และการที่เราจะเอ้ย downtrend เด้ง sell เด้ง sell เราจะต้องเริ่มระมัดระวังมากขึ้น เมื่อไหร่เกิด CHoCH ปุ๊บ BOS ปุ๊บอ่ะอันนี้ต้องมองเปลี่ยนแนวโน้มละเริ่มจะมองหน้า buy แทนแล้วนะคะ นี่เลยค่ะ ก็จะเป็นการดูโครงสร้างตลาดแบบง่ายๆ แบบนี้นะคะ ในชุดคำสั่งของ High Low แล้วก็ CHoCH BOS นะคะ เชื่อว่าหลายคนที่ฟังอยู่ตอนนี้น่าจะเข้าใจแล้วก็ get ในเรื่องของตรงนี้มากยิ่งขึ้นเนาะอ่ะเรากลับเข้ามาในตัวของเครื่องมือ Market Structure กันนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูตัวของ Setting ในตัวตั้งค่า Market Structure เนาะอ่ะเรามาดูตรงคำว่า Input นะคะ Input ตรงนี้เนี่ย Structure Detection Period ตรงนี้ค่ะ ตรงเนี้ยทุกคนสามารถเอาไป Setting ตั้งค่าตามที่ทุกคนถนัดแล้วก็ชื่นชอบได้นะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยค่า default มันจะอยู่ที่ 50 ซึ่งโดยปกติเนี่ยถ้าเราเปิดใน time frame เล็ก อย่างเช่นตรงเนี้ย M1 สมมติว่าเราปรับเปลี่ยนเป็น 5 อันนี้มันคือจะเป็นในส่วนของแท่งย้อนหลังในส่วนของการนับในการเกิด CHoCH periods of detection big swing for define CHoCH นะคะเนี่ยก็คือนับในส่วนของ CHoCH ส่วนอันนี้ค่ะด้านล่าง internal structure period อันนี้คือการเกิด BOS นะคะซึ่งอ่ะสมมติว่าเราเมื่อกี้จาก 50 เปลี่ยนเป็น 5 ลองดูนะคะ เนี่ยรอบสวิงมันก็จะถี่มากยิ่งขึ้นนะคะ รอบสวิงในการดู High Low มันจะถี่แล้วก็CHoCH BOS มันก็จะถี่มากยิ่งขึ้น ก็ขึ้นอยู่กับไลฟ์สไตล์ขึ้นอยู่กับสไตล์การเทรดของแต่ละคนได้เลยว่าเราชอบดูสวิงใน time frame ไหน ลองปรับตัวเลขให้มันเข้ากับสวิงใน time frame ที่เราต้องการได้เช่นเดียวกัน ใครที่เป็นสาย SMC ก็หาตัวของ order block นะคะ หรือตี Fibo ในการดู แล้วก็ดูพวก FVG Fair Value Gap ในการ confirm ในการเข้า order ได้แบบง่ายมากยิ่งขึ้น แล้วก็เห็นโครงสร้างกราฟได้ละเอียดยิบเลยแบบนี้นะคะ ทุก time frame ก็ลองไป setting ตั้งค่าเพิ่มเติมตามสไตล์ของทุกคนได้นะคะะต่อมาเนาะก็จะเป็นในส่วนของ swing color ตรงนี้ก็จะเป็นสีของคำว่าเนี่ย high low ตรงนี้ถ้าเราอยากจะเปลี่ยนเป็นสีชมพู ก็สามารถเปลี่ยนได้นะคะ หรือไม่อยากให้มันโชว์ high low ก็กดปิดออกไปได้เช่นเดียวกันแบบนี้นะคะ แล้วก็นี้ก็คือในส่วนของ CHoCH แล้วก็ BOS นะคะ ก็เปิดไว้ก็ได้เนี่ยนะคะ setting ตั้งค่าสีตามที่เราชอบได้เลยสไตล์ตรงนี้ก็สามารถมาตั้งค่าลองเล่นดูได้เนาะไม่มีอะไรมากนะคะ ตรงนี้นี่แหละค่ะก็คือเครื่องมือที่จะทำให้ทุกคนเนี่ยนะคะ สามารถเห็นโครงสร้างกราฟได้แบบละเอียด และแอนก็อธิบายตัวของ detail เพิ่มเติมไปให้เผื่อใครที่อาจจะยังไม่เคยเรียนรู้เรื่องของ Market Structure ไป ก็หวังว่าทุกคนจะเข้าใจแล้วก็ลองเอาไปปรับใช้กับสไตล์การเทรดของตัวเองได้กันนะคะ ตัวเครื่องมือทุกตัวที่เอาออกมาให้ทุกคนใช้งานกันเนี่ยนะคะ ก็คืออยากให้ทุกคนเนี่ยสามารถพัฒนาในเรื่องของการเทรดกันได้ไวมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็อยากให้ทุกคนเนี่ยเทรดได้แบบยั่งยืนแล้วก็เสถียรในตลาดนี้เนาะเพราะว่าเชื่อว่าตลาดนี้เนี่ยเล่นกับความรู้สึกเล่นกับอารมณ์ แล้วก็เล่นกับความโลภของเราค่อนข้างเยอะ แต่ถ้าเรามีความรู้แอนบอกเลยค่ะว่า ไม่จำเป็นต้องชนะตลาดก็ได้ แต่ขอเพียงแค่เราอยู่รอดแล้วสามารถเทรดทำกำไรในตลาดนี้ได้แบบเสถียรแบบนี้ก็work มาก ๆ แล้วนะคะ และนี่ค่ะก็เป็น trick นะคะที่แอนสรุปวิธีการที่เราจะใช้ตัวของ Market Structure ในการเป็นจุดในการเข้าและออกออเดอร์หรือว่าการตั้ง stop loss ได้นะคะหนึ่งเลยค่ะ เราจะใช้ swing high low ตรงนี้แหละเป็นจุดในการเข้าเทรดก็ได้ หรือในเป็นจุดในการที่เราตั้ง stop loss ก็ได้ เช่นเดียวกัน อย่างเช่นนะคะ เราอาจจะเฮ้ยเข้า sell ที่บริเวณนี้ order block กรอบตรงนี้รอเด้งขึ้นมาเราอาจจะตั้ง SL ให้มันสูงกว่า High เดิมสัก 200 จุดแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกัน เราสามารถดูได้แล้วก็ลองเอาไปปรับใช้ตาม logic ของเราได้เลยนะคะ2เนี่ยคือเราเนี่ยจะใช้ในส่วนของเส้นที่เป็นเส้น BOS หรือว่า BOS Break of Structure เนี่ยนะคะเป็นการยืนยันว่าเอ้ยกราฟเนี่ยมีโอกาสที่เขาเนี่ยทะลุทั้งแนวรับทะลุแนวต้านไปแล้ว ส่วน 3 ค่ะ เราใช้เส้นในส่วนของ CHoCH นะคะ เพื่อเป็นการลดความเสี่ยงอย่างที่แอนพูดไปค่ะ เมื่อไหร่ที่กราฟเริ่มมีการเฮ้ยเสียโครงสร้างของกราฟจาก up trend เริ่มมีการเสียโครงสร้างแล้วเนี่ย เราต้องควรที่จะระมัดระวังมากยิ่งขึ้นนั่นเองในการที่เราจะเทรดตามเทรนด์ก่อนหน้านั้นเนาะโอเคนะคะ เพื่อเนี่ยเตรียมตัวสำหรับแนวโน้มใหม่นั่นเองนะคะ และ Advanced Technique ค่ะที่แอนอยากจะมาแชร์เพื่อที่จะให้ทุกคนเนี่ยเอาไปปรับใช้ได้ดีมากยิ่งขึ้นแล้วกันนะคะ อย่างแรกเลยค่ะ เราจะทำการวิเคราะห์หลาย time frame ก็คือ อย่างแรกเราใช้โครงสร้างตลาด time frame ใหญ่เพื่อระบุแนวโน้มหลัก เราจะใช้โครงสร้างภายใน time frame เล็ก เพื่อระบุจุดเข้าที่แม่นยำมากขึ้น เอาง่ายๆเลยก็คือเราดูหลาย time frame ในการดู market structure ตรงนี้ เพื่อที่เราจะได้รู้ว่าเทรนด์แนวโน้มใหญ่เป็นยังไงนะคะ และเราก็ย่อย time frame เล็กมามองหาจุดเข้านั่นเอง 2 ค่ะ เราสามารถใช้ตัว market structure ควบคู่กับเครื่องมืออื่นได้ อย่างเช่นตัวของ Fibonacci retracement นะคะ หรือโซนแนวรับแนวต้าน เราสามารถวิเคราะห์ปริมาณการซื้อขาย เพื่อเพิ่มโอกาสความแม่นยำในการเข้าเทรดได้นั่นเอง และข้อสุดท้ายค่ะก็คือเราจะใช้การบริหารความเสี่ยงหรือว่า risk management ในการวาง stop loss อาจจะเหนือหรือต่ำกว่าจุด swing low swing high ที่ใกล้ที่สุดนั่นเอง เพื่อช่วยลดความเสี่ยงแล้วก็เพิ่มโอกาสในการทำกำไรระยะยาวได้มากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้ค่ะก็จะช่วยทำให้ทุกคนนะคะ สามารถเข้าใจโครงสร้างกราฟในแต่ละช่วงเวลาได้ดีมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ บอกเลยว่าเครื่องมือตัวนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์ แล้วก็สามารถที่จะพัฒนา skill การเทรดของทุกคนได้ไวมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ ก็สำหรับใครนะคะที่ดูคลิปนี้แล้วชอบนะคะ อยากที่จะใช้งานตัวของ Market Structure แล้วนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์คลิปนี้ และก็คอมเมนต์คลิปนี้นะคะว่าเฮ้ยชอบเครื่องมือนี้ไหมนะคะ ก็ใครลองใช้แล้วก็มาคอมเมนต์กันได้นะคะสำหรับใครที่กดไลค์กด Subscribe แล้วก็สามารถไปรับตัวของเครื่องมือตัวนี้ได้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายตามคลิปนี้ได้เลยนะคะ บอกเลยว่าทุกคนจะใช้งานตัวของเครื่องมือตัวนี้ได้อย่างมีประสิทธิภาพแน่นอนนะคะ ก็สำหรับใครที่ชื่นชอบก็ฝากทุกคนนะคะ กดไลค์กด Subscribe ให้กับช่อง Annticha Channel อีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาพบกันในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย